สวัสดีวันมาฆบูชานะครับ วันนี้ต้องบอกว่าเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของ พระพุทธศาสนาก็คือวันที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ทรงลงมาแสดงปาฏิโมกข์ให้กับพระสงฆ์เป็นครั้งแรก เพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญและข้อสำคัญนะครับ เป็นวันเพ็ญ นะเป็นวันเพ็ญที่ว่าวันพระจันทร์เต็มดวงผมเห็นว่าแวบแล้ว เดี๋ยวผมจะลองเก็บภาพให้ดูนะครับว่า เราจะเก็บภาพได้ขนาดไหนด้วยโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยแหละ ตามกันดีๆนะฮะ ตอนนี้ผมออกมายืนนอกบ้าน ผมพยายามปิดไฟทั้งหมดแล้วนะครับ มันเป็นหมู่บ้านนะครับ เพราะฉะนั้นแสงมันค่อนข้างจะเยอะ ผมเก็บได้แค่นี้จริงๆนะ ต้องบอกว่าถ้าเราณขณะนี้เราเห็นเนี่ย มันเต็มดวงมากๆนะก็ถือว่าสวยมากนะครับ เอาผมก็ขยาย โหแล้วมัน แม่ อยากจะมีอะไรที่มันดีกว่านี้จริงๆ เห็นไหมฮะโอ้ นี่ผมพยายามสุดๆแล้วนะทุกท่าน ตามนี้ มีความสุขกับวันสำคัญของพระพุทธศาสนากันด้วยทุกท่านนะครับ โอเค